แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะกับการทำนายดวงครึ่งปีหลังนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะโอ้โหขึ้นมาเหรียญเยอะนะคะพรึบพรับเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหกเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญนะคะเงินเงินทองทองมาแน่เลยนะคะเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวตนก่อนแล้วกันนะคะในไพ่ตำแหน่งแรกเนี่ยนะคะเป็นอัศวินไม้เท้านะคะต่อสู้ฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปลายปีหลังใครมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนโครงการใหม่เริ่มต้นโครงการใหม่ในผลประกอบการครึ่งปีแรกเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะเหมือนคุณจะมีการมาปรับกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังนะคะมาเร่งเครื่องในช่วงหลังเออแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะสู้ยิบตากันเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นครึ่งปีหลังที่เราเอาจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะคะงานค้าขายธุรกิจส่วนตัวต่างๆก็เขาเรียกว่าเศรษฐกิจก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะหลังจากปิดโควิดกันไปนานนะคะอะไรต่างๆก็ค่อยๆปรับขึ้นมาคุณเองก็เช่นเดียวกันเริ่มมีกำลังฮึกเหิมแบบสู้ไม่ฝ่อไม่ท้อนะคะไปต่อได้ดีมากๆนะคะเป็นครึ่งปีหลังที่ปรับกลยุทธ์ตัวเองให้ความสำคัญกับการที่มาดูระบบหลังบ้านนะคะปรับเปลี่ยนโปรเจกต์ดีมากๆนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งการงานนะคะก็บอกว่าแล้วปรับเปลี่ยนมาเป็นยังไงถามว่าดีไหมดีค่ะก็มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะคะเมื่อคุณเห็นช่องโหว่เหมือนกับเป็นการที่ใช้เงินแก้ปัญหาในหน้าที่การงานด้วยนะคะแต่ก็ดีเพราะว่าคุณจะได้ บางทีอะไรที่เราไม่ถนัดเราก็อาจจะใช้เงินแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปนะคะก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้ด้วยนะคะแต่บางคนเนี่ยที่ทำในเรื่องของหวย ทำในเรื่องของหุ้นนะคะเหรียญต่างๆบิตคอยน์ต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเก็งกำไรเลือกตัวที่ถูกนะคะหรืออย่างบางคนเนี่ยทำงานหน้าหนึ่งงานประจำหน้าหนึ่งแต่ว่าอีกหน้าหนึ่งก็เป็นเทรดเดอร์ด้วยก็แบ่งเงินมาลงทุนซึ่งถือว่าก็ทำกำไรได้ดีเป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำสายหวยหุ้นเนี่ยระยะนี้อาจจะ เก็บเงินมาเก็งตัวที่ น่าเทรดนะคะเอามาลงตลาดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะนำ เม็ดเงินจากงานประจำนะคะเม็ดเงินจากงานหลัก เข้าสู่งานรอง เยอะด้วยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งการเงินเองนะคะไพ่ Page of Cups ก็มีเงินทองเข้ามานะคะใช้จ่ายหรูหรานะคะหมดไปกับอาหารการกินนะคะแล้วก็การดูแลเสื้อผ้าหน้าผมก็คือชิลๆนะคะหาเหนื่อยแล้วนะคะอยากจะใช้ให้มีความสุขก็เอาที่สบายใจเลยนะคะเพราะว่าบางทีเงินก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเราก็ต้องเอ่อมีความสุขอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยนะคะ ในตำแหน่งเพื่อนฝูงนะคะในช่วงปลายปีหลังเนี่ยชาวกรกฎอาจจะต้องระวังมีคนมาหยิบยืมเงินนะคะมีคนมาขอในเรื่องของยืมเงินนะคะซึ่งถ้าคุณให้ได้คุณก็ให้ไปเลยนะคะตามความสามารถหรือตามมาตรฐานที่จะไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะส่วนใครที่ทำในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะคะปล่อยเงินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องพิจารณาให้ดีแล้วกันนะคะในช่วงของปลายปีหลังนะคะรวมถึงเอ่อบางคนยังมีเกณฑ์ที่จะทำบุญต่างๆปลายปีหลังทำบุญกฐินร่วมหุ้น ส่วนกับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ด้วยแล้วทำแล้วก็โอเคดีด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคุณที่จะจ่ายมากกว่าหรือมีเกณฑ์เสียเปรียบในการที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเพื่อนอันนี้ก็จะต้องเช็คเอกสารสัญญาพึงระวังเรื่องต่างๆให้ดีด้วยนะคะทีนี้ค่ะในเรื่องของตำแหน่งครอบครัวนะคะคนที่อยู่ใกล้บ้านนะคะบางทีเนี่ยเราดีต่อคนนอกบ้านมากเกินไปลืมใส่ใจความรู้สึกของคนในบ้านนะคะก็อาจจะทำให้ความรู้สึกของคนในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจระวังมีปัญหาบาดหมางพูดจาไม่ดีใส่กันมีปัญหากระทบกระทั่งทำร้ายจิตใจกันนะคะอย่างที่บอกว่าเราดีกับคนนอกบ้านขนาดนั้นเราก็ต้องดีกับคนในบ้านให้มากๆนะคะเพราะว่ายังไงคนในบ้านเนี่ยก็ต้องดูแล support จิตใจเราไม่ทิ้งเราไปไหนนะคะอ่ะก็ต้องระวังปัญหา คาใจกับคนในบ้านด้วยนะคะส่วนการเริ่มต้นใหม่นะคะใครที่อยากจะประกอบธุรกิจ เริ่มใหม่ต่างๆนะคะหรืออยากจะทำงานใหม่ย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ดีนะคะถ้าอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่มีเจ้านายผู้ชายให้การสนับสนุนนะคะหรือว่างานบริการงานเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ยจะค่อนข้างดีทำได้ดีกับ ครึ่งปีหลังของชาวราศีกรกฎนะคะส่วนในตำแหน่งสุขภาพเองนะคะสิบดาบขึ้นมาเลยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยใครที่ยังไม่ได้เป็นโควิดนะคะก็ไปเลยค่ะไปเจาะเลือดนะคะ บริจาคเลือดก็ได้หรือแก้เคล็ดโดยการบริจาคโลงศพนะคะซึ่งแม่หมอก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะก็ดูโดยภาพรวมเป็นบางคนที่ช่วงปลายปีหลังอาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเวลาที่เราได้ไพ่ไม่ดียิ่งดีเราจะได้มีความละเอียดรอบคอบในการดำเนินชีวิตยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในเรื่องความรักนะอ่ะไหนใครโสดบ้างนะคะ ความรักคนโสดเป็นเก้าเหรียญเลยนะคะ แสดงว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาดูแลหัวใจจริงจัง คืออยากมีแฟนไหมอยากมี แต่ไม่พร้อมเปิดตัวนะคะ ยังค่อนข้างหวงโสด ยังค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ป้องกันตัวเอง ยังค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าเราเปิดตัวกันจริงๆ มันจะดีไหม เราจะเรตติ้งตกไหม เธอจะรักเราจริงไหม ก็จะมีข้อกังขาอยู่ในใจหลายๆข้อ ก็เลยทำให้ถึงมีคนเข้ามาคุยเนี่ยสำหรับคนโสดก็คุยคุยไปก่อน แต่ว่ายังไม่พร้อมเปิดตัว เพราะฉะนั้นใครที่คุยกับราศีกรกฎก็พิจารณาเอาไว้ไม่ใช่เขาไม่รักนะคะ เขารักแต่ว่าเขา safe zone เขาอาจจะเจออะไรที่ทำให้จิตใจเขาอ่อนแอมาก็ได้นะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะ ระยะนี้ก็เช่นเดียวกัน เหมือนว่าไปโฟกัสหาเงินหาทองมากกว่าที่จะมาใส่ใจดูแลจิตใจกันนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนต่างคนต่างอยู่ เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตไปก็ไม่หวานชื่นเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาดูแล take care ใส่ใจกันแล้วกันนะคะถ้าเรามีความรักที่เต็มอิ่มนะคะ เรื่องอื่นๆมันก็จะพลอยทำให้ชีวิตมีความสุขไปด้วยนะคะอ่ะก็ ในภาพรวมนะคะ แทบจะไม่มีไพ่ถ้วยเลย ไม่มีอารมณ์อ่อนไหวเลยนะ ชาวราศีกรกฎคิดแต่เงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องงานนะคะ ก็อย่าพยายามอย่าไปเครียดมากละกันนะคะ ก็พยายามอยู่ในทางสายกลางนะคะ ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่เขาเรียกว่าเอ่อไม่ใช่ว่ามีแต่เงินแต่ไม่มีเวลาก็ไม่ได้นะคะ ก็เอาให้มัน balance ในทุกๆอย่างในชีวิตแล้วกันนะคะ แม่หมอกุลปาลีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ขอฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ แม่หมอมีอีกหนึ่งช่องทางใน TikTok นะคะ search คำว่าแม่หมอกุลปาลีก็จะเจอกับคอนเทนต์น่ารักน่ารักเยอะเลยใน TikTok นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ อยากดูส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์แอดนะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ